ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่งวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ ห้า ฟัน สี่ เจาะ สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ สอง ห้า เก้า ห้า สอง และ เก้า สอง ชุดสี่ตัว สี่ ห้า เก้า สอง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ